อ่าสำหรับแบบฝึกหัด สี่จุดหก นะคะอ่าเรามาดูโจทย์กันนะลูกอ่ายกตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะคะ ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยประกอบไปด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน โจทย์บอกน้ำหนักของฟอร์มาลดีไฮด์มาให้แล้ว สามร้อย กรัมลูกนะคะ บอกว่ามีธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ ยี่สิบ กรัมตามลำดับ แต่ว่าโจทย์ไม่ได้บอกออกซิเจนมาให้เราลูก คราวนี้เมื่อโจทย์บอกน้ำหนักของสารมาให้แล้ว เราจะไม่ต้องเทียบกับสูตรโมเลกุลของมัน เราจะเทียบจากน้ำหนักของสารที่โจทย์ให้มาได้เลย แต่เรายังคงใช้สูตรเดิมอยู่คือ เราจะหาจากสูตรที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของธาตุเท่ากับมวลของธาตุหารด้วยมวลของสารประกอบ และจะคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะสำหรับอันเนี้ยเราจะหาทั้งหมด สามธาตุด้วยกันนะคะ หาทั้งหมดเลยนะคะอ่าถ้าเราหาของคาร์บอนก่อนลูก เราก็จะเทียบจากมวลของคาร์บอนกับมวลของสารประกอบก็คือฟอร์มาลดีไฮด์นั่นเอง แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย โจทย์บอกมวลของคาร์บอนมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม บอกมวลของฟอร์มาลดีไฮด์มาเป็น สามร้อย กรัม และเราจะคูณด้วย หนึ่งร้อย คำตอบคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหามวลของร้อยละโดยมวลของไฮโดรเจน เราก็จะเทียบจากมวลของไฮโดรเจน แล้วก็มวลของฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือมวลของสารประกอบนั่นเอง แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย โจทย์บอกมวลของไฮโดรเจนในสารประกอบมาแล้วว่าเป็น ยี่สิบ กรัม ในฟอร์มาลดีไฮด์คือ สามร้อย กรัม แล้วหนูก็ทำเป็นร้อยละโดยการคูณ หนึ่งร้อย เราจะได้ หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับร้อยละโดยมวลของออกซิเจน เราสามารถหาได้โดยการเอาร้อยไปลบกับเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนกับไฮโดรเจนได้เลย เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็น สามเปอร์เซ็นต์ รวมกันเนี่ย สามธาตุรวมกันเนี่ยลูก เปอร์เซ็นต์รวมกันต้องเป็น หนึ่งร้อย พอดี ถ้าเรารู้แล้วว่าคาร์บอนคือ สี่สิบ ไฮโดรเจนคือ หกจุดหกเจ็ด ที่เหลือก็เป็นออกซิเจนนั่นเอง เราก็เลยจับไปลบกับ หนึ่งร้อย จะได้เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนมาเป็น ห้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่ามาดูในข้อที่สอง โจทย์ให้คำนวณร้อยละนะคะ มวลเป็นร้อยละของธาตุในสารแต่ละชนิดต่อไปนี้นะคะ หามวลที่เป็นร้อยละของคาร์บอน ไฮโดรเจนของคลอรีนในพาราไดคลอโรเบนซีนนั่นเอง หรือว่าอันนี้มันจะเป็นส่วนผสมหนึ่งของลูกเหม็นนะลูก รู้จักลูกเหม็นไหมลูกสีขาวๆอ่ะ ที่เขาเอาไว้ไล่แมลงอะค่ะนะคะ แต่สารตัวนี้จะเป็นสารก่อมะเร็งนะลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีลูกเหม็นเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้ เพราะลูกเหม็นเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็งอันหนึ่งนะคะอ่ะคราวนี้คุณครูจะกำหนดมวลอะตอม ของคาร์บอนมาให้เป็น สิบสอง ไฮโดรเจนให้เป็น หนึ่ง คลอรีนให้เป็น สามสิบห้าจุดห้า นะคะ อันนี้คือมวลมวลอะตอม อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากหาเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนที่อยู่ในพาราไดคลอโรเบนซีน เราก็ไปดูว่าในพาราไดคลอโรเบนซีนของเราเนี่ยมีคาร์บอนกี่ตัว คาร์บอนหนัก สิบสอง นะ เอา หก คูณ สิบสอง หารด้วยมวลโมเลกุลของพาราไดคลอโรเบนซีนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้คุณครูหามวลโมเลกุลให้หนูละเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด น่าจะจำหลักการของการหามวลโมเลกุลได้นะคะ อันนี้คุณครูจะจะไม่อธิบายละ เพราะว่าเราผ่านกันมาเยอะละนะคะ เราทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์โดยการคูณ หนึ่งร้อย ก็จะได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูก อ่ะ หาเปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนนะคะ หาเปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจน ก็ให้ไปดูว่าในสูตรของพาราไดคลอโรเบนซีนเนี่ย มีไฮโดรเจนกี่ตัวลูก มีสี่ตัวใช่ไหม ไฮโดรเจนตัวหนึ่งก็จะหนักหนึ่ง มวลโมเลกุลของพาราไดคลอโรเบนซีนจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนูก็นำไปคูณกับร้อยเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นร้อยละ เราจะได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุดท้ายคือหาเปอร์เซ็นต์ของคลอรีน หนูอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้ลูก หนูอาจจะเอาสองตัวเนี้ยไปลบออกจากหนึ่งร้อย เราก็จะได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบคาร์บอนกับไฮโดรเจนก็ทำคล้ายๆกันก็เอาน้ำหนักของ เอาจำนวนของคลอรีนลูกสองตัว สองตัวจากตรงนี้ คูณกับมวลอะตอมของคลอรีนลูก สามสิบห้าจุดห้า หารด้วยมวลของสารประกอบนะคะ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย จะได้ สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า สำหรับอีกข้อหนึ่งจะเป็น ทินทูฟลูออไรด์นะคะ เอส เอ็น เอฟ สอง ลูกนะคะ ตัวนี้จะมีมวลโมเลกุลเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด อันนี้จะเป็นมวลของดีบุกนะคะ ของทินดีบุก แล้วก็อันนี้จะเป็นฟลูออรีนอีกสองอะตอม รวมกันจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด นะคะ อ่ะ คราวนี้ในการหาเปอร์เซ็นต์ของดีบุก หลักการหาก็คล้ายๆกันเลยกับข้อ สองจุดหนึ่ง ลูกนะคะ เราก็จะเอาน้ำหนักของดีบุกหนึ่งอะตอม เพราะว่าในนี้มันมีดีบุกแค่หนึ่งอะตอม หารด้วยมวลโมเลกุลของทินทูฟลูออไรด์ แล้วเราก็คูณด้วยร้อย คำตอบคือ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หาเปอร์เซ็นต์ของฟลูออรีนลูก หนูก็ไปดูว่าในสูตรของเราเนี่ยมีฟลูออรีนกี่ตัว มีฟลูออรีนอยู่สองอะตอม อะตอมหนึ่งหนักสิบเก้า จับคูณกัน หารด้วยมวลของสารประกอบ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของฟลูออรีนที่อยู่ในทินทูฟลูออไรด์นั่นเอง อ่ะ ในหน้าสุดท้ายนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะ โจทย์ให้คำนวณหามวลที่เป็นกรัมของออกซิเจนในแร่ควอตซ์นะคะ แล้วก็ที่อยู่ในหินปูนด้วย เดี๋ยวเราจะทำทีละอัน เราทำในแร่ควอตซ์ก่อนลูก เราก็เขียนว่าเราต้องการหาน้ำหนักที่เป็นกรัมของออกซิเจนที่อยู่ในแร่ควอตซ์หนึ่งกิโลกรัม ไอ้แร่ควอตซ์หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยก็คือแร่ควอตซ์ หนึ่งพัน กรัม นะคะ ควอตซ์ก็คือซิลิคอนไดออกไซด์ลูก เราก็ตั้งกรัมของออกซิเจนเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมของซิลิคอนไดออกไซด์ โดยใช้การคูณ factor เข้าไปลูกนะคะ ตรงนี้ เอากรัมของซิลิคอนไดออกไซด์ไว้ข้างล่าง แล้วก็กรัมออกซิเจนไว้ข้างบน โดยตัวเลขตรงนี้ลูกเราจะเอามาจากมวลโมเลกุลของซิลิคอนไดออกไซด์ ซิลิคอนไดออกไซด์นะลูก ซิลิคอนหนัก ยี่สิบแปด ออกซิเจนสองตัว ตัวละ สิบหก จะเป็น สามสิบสอง ดังนั้นมวลโมเลกุลของซิลิคอนไดออกไซด์จะเป็น หกสิบ นะคะ ในซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยจะมีออกซิเจนอยู่สองอะตอม ซึ่งออกซิเจนสองอะตอมนั้นจะหนัก สามสิบสอง กรัม เพราะตัวละ สิบหก สองตัว เด็กๆตัด factor นะคะ เราก็จะคำนวณหากรัมออกซิเจนง่ายๆเลยได้นะคะ หนูก็จะเอา หนึ่งพัน ลูกนะคะ คูณกันกับ สามสิบสอง หารด้วย หกสิบ นะคะ จะได้มาเป็น ห้าร้อย สามสิบสามจุดสามสาม กรัม ที่มันเป็นกรัมออกซิเจนที่อยู่ในแร่ควอตซ์ อ่ะ สำหรับตัวที่มันอยู่ในหินปูนลูก หินปูนนะคะ คือแคลเซียมคาร์บอเนต นะคะ หินปูนคือแคลเซียมคาร์บอเนต เราต้องหาการหากรัมของออกซิเจน ที่มีอยู่ในพันกรัมลูก ของแคลเซียมคาร์บอเนต อ่ะ เราก็คูณ factor เหมือนเดิมเลยนะคะ เราใช้ กรัมของแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ หรือว่าหินปูนเนี่ย นะคะ คูณไว้ข้างบน เอ้ย คูณไว้ข้างล่าง ขอโทษ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต ข้างบนจะเป็นกรัมของออกซิเจน แคลเซียมนะลูกตัวละ สี่สิบ นะคะ เราตอนนี้เรากำลังจะหามวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตลูก แคลเซียม สี่สิบ บวกกับคาร์บอนคือ สิบสอง บวกกับออกซิเจนอีกสามตัวคือ สี่สิบแปด เราจะได้มวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตคือ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย พอดี ซึ่งในแคลเซียมคาร์บอเนตของเราเนี่ยลูกนะคะ มันจะมีออกซิเจนอยู่สองอะตอม เอ้ย ขอโทษ สามอะตอม สามอะตอมนะลูก สามอะตอมจะหนัก สี่สิบแปด กรัม สิบหก สาม สี่สิบแปด นะคะ เราก็จะตัด factor ตัวนี้ออกไป เราก็จะได้กรัมของออกซิเจนที่มีอยู่ในแคลเซียมคาร์บอเนตได้แล้ว หนูก็เอา หนึ่งพัน คูณ สี่สิบแปด แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย ลูกนะคะ เราจะได้กรัมของออกซิเจนที่มีอยู่ในแคลเซียมคาร์บอเนตคือ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง สังเกตว่าข้อนี้โจทย์ไม่ได้ให้หาเป็นร้อยละ ให้หาเป็นกรัมนะคะ ไม่ได้หาเป็นร้อยละ หาเป็นกรัมลูก อ่ะ คราวนี้ข้อสี่ค่ะ สารตัวอย่าง ศูนย์จุดห้า กรัม ประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจนลูก ถ้าเกิดว่าเราเอามันมาเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ พบว่ามันเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัม และไอน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กรัม โจทย์ให้หาร้อยละโดยมวลค่ะ ของคาร์บอนในสารตัวอย่าง คราวนี้ก่อนที่หนูจะหาในสารตัวอย่างให้ได้ลูก หนูจะต้องหาก่อนว่าในคาร์บอนไดออกไซด์ของเราอ่ะ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัมอ่ะ มีคาร์บอนอยู่กี่กรัมนะคะ อ่ะ เราหาร้อยละนะคะ โดยมวลของ ของตัวที่เป็นคาร์บอนนะคะ ที่มันอยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนนะคะ อ่ะ หากรัมของคาร์บอนนะคะ หากรัมของไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็หากรัมของออกซิเจน ที่อยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนว่ามีเท่าไหร่นะคะ หลักการในการทำก็คือ อันนี้หาจากคาร์บอนไดออกไซด์นะลูก หาจากคาร์บอนไดออกไซด์นะเด็กๆเขียนไว้แบบนี้นะคะ หาจากคาร์บอนไดออกไซด์ กรัมของคาร์บอนที่มีอยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเราจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ด กรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ลูกนะคะ เอาไปเทียบหาคาร์บอนที่มีอยู่ในคาร์บอนไดออกไซด์ก่อน ข้างล่างก็จะเป็นกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ ข้างบนก็จะเป็นกรัมคาร์บอนนะคะ จำคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไหมลูก คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย คาร์บอนหนึ่งอะตอมหนักสิบสอง ออกซิเจนหนักสิบหกนะคะ เรามีคาร์บอนหนึ่งตัว ออกซิเจนสองตัว ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์จะหนักสี่สิบสี่ ในสี่สิบสี่กรัมจะมีคาร์บอนแค่สิบสองกรัมลูก เพราะมีคาร์บอนแค่หนึ่งตัว อ่ะ เราจะหาได้แล้วว่าตอนนี้ใน ศู จุดหกแปดเจ็ด กรัมนะคะ จะมีคาร์บอนอยู่เท่าไหร่ เราก็คูณไปนะคะ เราจะมีคาร์บอนอยู่นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัมของคาร์บอน ทันไหมลูกนะคะ เราก็สามารถเอาไปหาเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนได้ โจทย์ให้หาร้อยละนะคะของคาร์บอนในสารตัวอย่าง เราทราบว่านะคะ เรามีคาร์บอนอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด กรัมของคาร์บอนนะคะ ในสารตัวอย่างของเราก็คือ ศูนย์จุดห้า กรัมของสารตัวอย่างลูก คุณครูขออนุญาตใช้ตอยตัวอย่าง แล้วเราก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนที่มีอยู่ในสารตัวอย่างลูก จุดหนึ่งแปดเจ็ดหารด้วยจุดห้าคูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เราจะได้ สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทันไหมลูกนะคะ อันนี้คือคาร์บอน อ่ะ คุณครูขออนุญาตคั่นมันไว้ค่ะ ถ้าเราจะหาเปอร์เซ็นต์ของของใครลูกของไฮโดรเจน เราก็จะหาจากน้ำนะคะ เอาน้ำมา เพราะว่าในน้ำมันมีไฮโดรเจนอยู่ด้วย ตึ๊ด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 แบบนี้ลูกนะคะ หากรัมไฮโดรเจนที่มันมีอยู่ในน้ำออกมาก่อนว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้ง ศูนย์จุดหก เฮ้ยขอโทษ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ศูนย์ กรัมของน้ำคูณนะคะ ข้างล่างจะเป็นกรัมของน้ำ ข้างบนจะเป็นกรัมของไฮโดรเจนลูก น้ำมวลโมเลกุลคือ สิบแปด ในน้ำ สิบแปด กรัมจะมีไฮโดรเจนอยู่ สอง กรัม ทำไมมี สอง กรัม เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยเรามี สอง ตัวใช่ไหม สอง อะตอม อะตอมหนึ่งหนักหนึ่ง สอง อะตอมก็จะต้องหนักสอง อะตัด factor ลูกนะคะ ตัด factor เราก็จะรู้แล้วว่าในน้ำจุดหนึ่งสี่ศูนย์กรัมเนี่ยจะมีไฮโดรเจนเท่าไหร่ อ่ะ มันก็จะมีไฮโดรเจนอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กรัมไฮโดรเจนลูกนะคะ ซึ่งนะคะ เราก็สามารถไปเทียบหาเปอร์เซ็นต์ไฮโดรเจนได้นะคะ เรามีเปอร์เซ็นต์ไฮโดรเจนเท่าไหร่ โดยก็เอาไฮโดรเจนที่เรามีลูก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กรัมของไฮโดรเจนเนี่ยลูก ไปเทียบกันกับ ศูนย์จุดห้า กรัม ของสารตัวอย่าง แล้วเราก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ จะได้เท่ากับ จุดศูนย์หนึ่งหก คูณ หนึ่งร้อย หารจุดห้า จะได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครูแล้วหนูจะหาเปอร์เซ็นต์ของ เอ่อ ออกซิเจนยังไง ลืมหรือยังว่าถ้าเกิดว่า สาม อันรวมกัน ถ้าเกิดว่าเราจะหาเปอร์เซ็นต์รวมกันต้องเป็น หนึ่งร้อย พอดี เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนเราก็หาได้เลยจากการที่เราเอา หนึ่งร้อย ไปลบลูก นะคะ เอา หนึ่งร้อย ไปลบกันกับ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ลบกัน สามจุดสอง ลูก อ่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย ลบ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ลบ สามจุดสอง จะได้ ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนนะคะ อ่ะ ก็จะจบ ใบงาน ที่หกนะคะ ไว้เพียงแค่